ไหนๆก็ได้รับการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ครับ จัดการใหม่ทั้งหมดเลยฮะทำประตูขวาแม่งเลย Alcantara ทั้งหมดเลย ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ในช่วงประกอบรถอยู่นะครับนะครับนี่ใช้งานได้ไหม โคตรว้าวอ่ะ ว้าวโคตรว้าวเลย แผงประตูด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ทำทำที่คอนโซลแล้วเนี่ยเพื่อนดูคอนโซล คอนโซลเป็นหุ้มด้วย Alcantara
Yeah, I'm decked out and I'm rolling. Molly out, no controlling. D N A ain't no hoeing. Jumped in deep, never put no toe in. Stepped out and I'm throwing. Every day I've been growing. Never know where I'm going. And your bitch like how I'm flowing.
Switch it up, man.
Set up by N R S Shop.
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนมาดู รถที่ผมคิดถึงนะฮะครบรอบหนึ่งปีพอดีนะฮะก็ เป็นโม่งน้อยนะฮะคันนี้ ไหนๆก็ได้รับการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ครับก็เอามา จัดการใหม่ทั้งหมดเลยฮะโดย ทำประตูขวาแม่งเลยนะฮะทำประตูขวาไปเลยแล้วก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เร็วๆนี้แน่นอนนะฮะก็ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงประกอบรถอยู่นะครับประกอบประตูนะครับนี่ใช้งานได้ไหม โคตรว้าวอ่ะ โคตรว้าวเลย นะครับ คันนี้ก็เป็นภายในข้างในก็จะเป็น Alcantara ทั้งหมดเลยแผงประตูด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ทำทำที่คอนโซลแล้วเนี่ยเพื่อนดูคอนโซล คอนโซลเป็นหุ้มด้วย Alcantara นะครับ แน่ ก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณถ้าให้เดานะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืมโอ้ยังอยู่ดียังอยู่ดีสนิมมีนิดหน่อยนะฮะธรรมดารถจอดนะครับ นี้เดี๋ยวออกไปต้อง ต้อนรับด้วยไฟท้ายสักคู่หนึ่งนะฮะ นะฮะไฟท้ายสักคู่หนึ่งอันนี้เป็นแบบเดิมอยู่ไปต่อเติมอีกนิดหน่อยนะฮะเพราะตรงนี้ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะทำงานค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากดี ชอบ นะครับ โอ้สองประตูแบบโคตรโล่งอ่ะแบบ พุ่งเหลาพุ่งเหลาเลยได้ไหมแบบ เนี่ยแบบวิ่งวิ่งวิ่งข้ามไปฝั่งนู้น <laughs> เออ เยี่ยมไปเลย นะครับ อืม นี่อันนี้ก็ เก็บรายละเอียดนะครับอีกนิดนึงนะครับอีกหน่อยอีกใช้เวลาอีกไม่นานนะครับคิดว่าสิ้นปีนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่า ได้ขี่เล่นแล้วคิดถึงมากเลยคันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมตอนเสร็จอีกทีนึงครับอันนี้เอา เอาประมาณว่าเอาน้ำจิ้มไปก่อนว่าประมาณนี้ตอนนี้เป็นประมาณนี้ละตอนนี้ประมาณนี้อ่านี่ ก็เดี๋ยวฝากติดตามโปรเจกต์อีกหนึ่งคันนะครับต่อจากน้องกล้วยก็เป็นคันนี้แหละนะครับว่าตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดนะฮะแล้วก็เอาไว้จอดเล่นไว้ขี่เล่นเพราะมันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากๆสำหรับคันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันตอนเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ ไปโอ้โห มันไปอัดยังไง